ได้ใจว่ะครั้งที่แล้ววิเคราะห์ MMA แล้วมันตรงตามที่เราวิเคราะห์ เอาอีกซะหน่อย ชายันปะทะกับอิมราน รอบนี้ข้อมูลอาจจะไม่เป๊ะนะ เพราะว่าดูตั้งแต่เมื่อคืน เสร็จแล้วก็นอนหลับไปตื่นหนึ่งตื่นมาตอนเช้า เพิ่งจะมาทำคลิปนี้ ก็เลยจำฟอร์มไม่ค่อยได้ว่าต่อยยังไงวะรู้แค่ว่าชายันเนี่ย ใช้หมัดได้ดีแล้วก็เป็นคนที่รอจังหวะเก่ง อาจจะให้คำนิยามว่าเป็นคนที่ใช้หมัดเก่งและมี footwork ดี ส่วนอิมรานผมเปิดไปเจอ รู้สึกว่าเขาเวลาเขาจับคู่ต่อสู้ลงพื้นน่ะแข็งแรงมากเลย แล้วสู้ในภาคพื้นได้ดี รูปร่างคือดูปุ๊บก็แบบโอ้โห ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาสู้ภาคพื้นได้โคตรดีเลย ส่วนตัวผมคิดว่าชายันถ้าเกิดว่าสู้ยืนสู้เนี่ย มีลุ้นนะ แต่ถ้าเป็นภาคพื้นสู้กันแบบนอนสู้เนี่ย ผมว่าอิมรานแข็งแรงมากเลยอะยังไงก็ตามคู่นี้พอที่จะได้คำตอบแล้ว พอที่จะคาดการณ์รูปเกมได้ว่าด้วยทักษะแล้วเนี่ย ใครมีโอกาสชนะมากกว่า เดี๋ยวเข้าไปปฏิกืดให้สำหรับคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่สมัครก็ที่หน้าโปรไฟล์